สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องระพี EP ที่ 195 ประจำเย็นวันพฤหัสค่ะพฤหัสที่ 30 พฤษภาคม 2567 นะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ1ชุดนะคะพี่ๆขา40 รายการเปิดรายการละ200 บาททุกองค์ค่ะ1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาทค่ะ ชอบรายการไหนนะคะพี่ขาสนใจรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆขา ที่เบอร์นี้นะพี่นะ099นะคะพี่ขา0841561ค่ะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทรนี้นะคะ099นะคะพี่ขา0841561นะคะ โอเคนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะพี่ขาเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพี1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆติดตามน้องระพีไว้ด้วยนะคะ ขออนุญาตไปรายการที่1เป็นเหรียญหลวงเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดออกวัดแคนะคะพี่ขา เหรียญเก่าเหรียญสวยนะพี่นะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาวัดแคกรุงศรีอยุธยานะพี่นะเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดออกวัดแคนะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่2เป็นเหรียญหลวงปู่เขียนนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมนะคะพี่ขาหลวงปู่เจียมนะ เหรียญหลวงปู่เจียมนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงปู่เจียมเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขาเก่าสวยนะ เหรียญหลวงปู่เจียมรายการที่2เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ200 บาทนะพี่นะเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่3จะเป็นล็อกเก็ตครูบากิษณะนะคะพี่ขา ล็อกเก็ตครูบากิษณะนะคะพี่นะเก่าๆนะคะพี่ขา ล็อกเก็ตครูบากิษณะรายการที่3เปิดที่300เปิดที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่4เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา พระปิดตาเนื้อทองผสมนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขาพระปิดตาเนื้อทองผสมรายการที่4นะพี่นะเปิดอยู่ที่200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการนะคะพี่ขา น้องระพีไปเร็วยังไงกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะพี่ขา โทรทักไลน์ขอเพิ่มเติมกับน้องระพีได้เลยนะพี่นะ รายการที่5นะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเช่นกันค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาพระปิดตาเนื้อทองผสมรายการที่5เปิดอยู่ที่200 บาท รายการที่6เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ขา พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่ารายการที่6ค่ะ รายการที่7นะคะพี่ขาพระกุท่ามะปางนะคะพี่ขาเก่าๆนะ พระกุท่ามะปรางนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาเก่าสวยทุกรายการ200 บาททุกรายการเช่นกันค่ะส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ขามีเก็บปลายทางทุกรายการนะคะพี่นะชอบรายการไหนนะคะพี่ขาโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขา เดี๋ยวน้องระพีถ่ายรูปเพิ่มให้นะพี่นะ พระกุท่ามะปางรายการที่7นะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะรายการที่8เป็นพระวัดจุฬามณีนะคะพี่ขาเป็นเนื้อดินนะคะ เก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆเนื้อหาเก่าๆค่ะ200 บาทเท่านั้นนะคะพี่นะเก่าสวยค่ะเปิดอยู่ที่200 บาทค่ะ รายการที่9เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะคะพี่ขา เหรียญเจ้าคุณนอนะคะพี่ขาเหรียญเก่าๆนะ เหรียญเจ้าคุณนอรายการที่9เปิดอยู่ที่200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการนะคะพี่ขาเก่าๆนะเก่าสวยนะคะพี่ขา รายการที่10จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังจะเป็นพระอาจารย์นองนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่11เป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นค่ะ เสือหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่12เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขา พระปิดตาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะพี่นะเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ200 บาทนะคะพี่ขา200 บาททุกรายการนะพี่นะ รายการที่13ค่ะพระเนื้อดินวัดหนองไผ่นะคะ เก่าๆนะคะพี่ขาเก่าๆเนื้อหาเก่าๆค่ะ พระเนื้อดินวัดหนองไผ่นะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทค่ะ200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา200 บาทนะ รายการที่14ค่ะพี่ขา14จะเป็น เหรียญพระเจ้า พระยาแลนะคะ เหรียญเจ้าพ่อพญาแลหนูพูดผิดนะคะพี่ขากลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เหรียญเจ้าพ่อพระยาแลนะคะพี่ขา กระไหลทองนะพี่นะ เหรียญเจ้าพ่อพญาแลค่ะพี่ขากระไหลทองเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่15เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่ขาปู่แหวนปี30นะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนปี 30 นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทค่ะ รายการที่16นะคะพี่ขา รายการที่16เป็นเหรียญ หลวงพ่อโตวัดสตือนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขา เหรียญเก่าสภาพใช้เหรียญหลวงพ่อโตวัดสตือนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ200 บาททุกรายการนะคะพี่ขา200 บาททุกรายการนะพี่นะเก่าสวยค่ะ รายการที่17จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสมชาย เก่าสวยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อสมชายด้านหลังจะเป็นเสือยืนนะคะพี่ขาปี 2520 นะ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่18นะคะพี่ขาเป็นเหรียญปู่ศรีสุทโธนะคะพี่ขา พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญปู่ศรีสุทโธนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการนะคะพี่ขาส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่นะ19นะคะพี่ขาจะเป็นขุนแผนหลวงพ่อหล่ำนะคะพี่ขาวัดกลางนะพี่นะ ขุนแผนหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะคะพี่ขาเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการนะคะพี่ขา200 บาททุกรายการนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขารายการที่19เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่20จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อทบนะ เก่าสวยนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆเปิดที่200 บาทค่ะ เก่าๆสวยๆค่ะรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่20เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ21จะเป็นเหรียญแม่ชีเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ขา เหรียญเก่านะคะพี่นะ เหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะเปิดที่200บาทเท่านั้นค่ะ200บาทนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆไปเลยนะพี่นะ รายการที่22จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขา พ่อเกษมปี14นะคะเก่าๆค่ะ เก่าสวยเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะรายการที่23เป็นเหรียญ เป็นรูปหล่อนะคะพี่ขาพูดผิดรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขาวัดดอนไร่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่200บาทเท่านั้นค่ะ200บาททุกรายการนะคะพี่ขา1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ขาเก็บปลายทางนะคะพี่นะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ขา รายการที่24นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะรายการที่24นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ รายการที่25เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาอยู่ในเลี่ยมนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ขาเก่าๆนะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่นะเก่าสวยเปิดกันที่200บาทค่ะ รายการที่26เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขาขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา200บาทนะคะ รายการที่27เป็นนางพญาเก่านะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะนางพญาเก่าค่ะพี่ขา ด้านหลังมีเป็นแบบนี้นะพี่นะ เก่าสวยเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่28เป็นนางพญาเก่าอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะ เปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่29นะคะพี่ขาเป็นขุนแผนเคลือบนะคะพี่นะ เป็นขุนแผนเคลือบนะคะพี่ขา เก่าๆค่ะพี่เก่าๆสวยๆเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ ขุนแผนเคลือบรายการที่29นะคะพี่ขา รายการที่30เป็นขุนแผนหล่อค่ะเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา เป็นขุนแผนหล่อเนื้อทองผสมค่ะ รายการที่31นะคะพี่ขาจะเป็น สมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่32เป็นสมเด็จเก่าค่ะ รายการที่33เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เก่าสวยทุกองค์นะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆทุกองค์นะคะพี่นะ200 บาททุกองค์นะคะพี่ขาส่งฟรีนะพี่นะ ด้านหลังนะคะพี่ขา34เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา ด้านหลังแบบนี้นะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นค่ะรายการที่35จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ เปี่ยมนะคะพี่ขา ปี 2480 ประจวบคีรีขันธ์นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่200บาทค่ะ200บาทเท่านั้นนะพี่นะ36จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะพ่อเขียนพิจิตรนะคะพี่ขา เหรียญเก่าๆนะคะเนื้อหาเก่าๆค่ะ200บาทนะคะพี่ขา200บาททุกรายการนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆนะ รายการที่37จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะคะพี่ขารุ่นพิเศษหลวงพ่อทันใจปี 2513 นะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ เปิด200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิด200บาทค่ะ รายการที่38จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหวันนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อหวันนะคะพี่นะ พ่อหวันพิจิตรนะคะพี่ขา หน้าเงินนะคะพี่ขามาพร้อมกล่องแบบนี้นะ ขออนุญาตด้านในนะคะพี่ขา มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อหวันหน้าเงินนะคะพี่ขาพร้อมกล่องนะเปิดอยู่ที่200บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่39เป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะพี่ขา ด้านหลังค่ะ เก่าๆค่ะพี่ขาเก่าสวยนะ เปิดที่200 บาทค่ะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ขาเป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ขา ขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา200 บาทนะพี่นะเก่าๆสวยๆค่ะ โอเคนะคะพี่ๆขาน้องระพีค่ะลงครบทุก40รายการแล้วนะคะพี่ๆชอบรายการไหนสนใจโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะที่เบอร์นี้นะคะ 099-084-1561 นะคะพี่ขาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนี้นะพี่นะ099นะคะพี่ขา0841561นะคะพี่ๆนะโอเคค่ะพี่ๆขาสำหรับเย็นนี้น้องระพีพูดผิดทำผิดประการใดกับขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ